อีกประมาณ5 นาทีนะคะจะเริ่มในส่วนของการ
ตอนนี้เขาอนุรักษ์
ใจเย็นนิดเดียว
ใช้ขนมปังทำกระทงปลาได้กินค่ะ 40 บาท
เพื่อภาพออกมาให้
น้องบิมไปไหน
เราเชื่อว่าทุกท่านก็เตรียมความพร้อมมาอย่างดีเช่นเดียวกันนะคะกับการเปิด
พามาดูบรรยากาศที่นี่นะคะ
ก็ได้รับการของพี่น้อง เพราะฉะนั้นในช่วงของพิธีการเราก็อยากจะทำให้มีความเรียบร้อยและสวยงามมากที่สุดค่ะเพื่อเป็นการถวายความอาลัยแด่พระองค์ท่าน
ลูกสาวไปไหนแล้ว
และในขณะ
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ค่ะ
วันนี้ทั้งพนักงานเทศบาลพนักงานครูมากันเต็มที่เลยนะครับเต็ม
มีขายเสื้อผ้าด้วย
ค่ะ
พื้นที่เลยต้องขอบคุณทุกท่านด้วย
ค่ะ
ที่ได้มา
ทุกร้านเป็น
ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
มีคนละครึ่งหมดเลย เสื้อผ้าก็คนละครึ่ง
อีกช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงต่อเทียน
พ่อปลา เดี๋ยวมากินกับพ่อปลาดีกว่า
ค่อยๆทำไม่ต้องรีบ
น้ำลำไย
แล้วมีลมโชยๆมา
เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆนะคะตามลำดับแต่ละขั้นตอนไปซึ่งจริงๆแล้วนะคะเราใช้เวลาไม่นานหรอกค่ะแต่ว่าให้เราใจเย็นๆสักนิดนึงเนาะในช่วงแต่ละขั้นตอนเพื่อได้ทั้งความเรียบร้อยและก็ความสวยงามด้วยนะคะ
เขาทำพิธีอะไรอ่ะ ไปดูข้างบนไป อ๋อเหรอ อ๋อ
วันนี้อากาศดีมากๆเลย
ที่ประชุมพร้อมเนาะ
ถุงเท้าเหรอ
แต่ก็พร้อมแล้วนะคะการใส่ตัวเลขของเรานะคะ
นี่กระเป๋า สะพายใส่โทรศัพท์ กล่องน้ำ
เรา
ทางนี้มีแต่ร้านอาหาร บีมขึ้นไปข้างบนไหม ขึ้นมาดูน้ำก่อน ดูน้ำ ดูที่เขา ดูบันไดที่เขาจะ ไอ้นี่ลอยอ่ะ แม่ขึ้นไป ทางลงทาง เอาแล้วทางขึ้นอยู่ อ๋อ ทางขึ้นทางลง
ครับที่ประชุมพร้อมเนาะ
ค่ะพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
โอเค
อ๋อ เขาอันนี้ ทำพิธี
อ๋อขอเวลามีคนขอเวลานอกสักนิดหนึ่งใช่ไหมคะเอาให้พร้อมที่สุดเลยค่ะเอาให้แบบว่าพร้อมๆเอาความพร้อมให้ครบถ้วนทุกท่านก่อนนะคะ
น้ำขึ้น นี่
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่ะให้ครบถ้วนและสวยงามค่ะ
อ๋อ นี่ไง
วันนี้เป็นความตั้งใจความร่วมแรงร่วมใจกันของชาวเทศบาลทั้งหมดนะคะ
เขาจะมีน้ำจากสะพานไหลลงไป
ก็ได้มีโอกาสมารวมกันอยู่ณที่แห่งนี้แล้วก็อยากให้ทุกท่านได้
กระทงลอย สวยงาม นี่ไง นั่นก็เป็นสะพานให้มีน้ำไหลมา
ทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ
แล้วก็ลอย ให้กระทงลอย นี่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  นี่ไง ที่ยาวๆนี้ จะมีกระทงลอย
ครับผม
ปลอดภัย เออไอเดียดีมากเลยอะไม่ต้องให้ไปเบียดกันอยู่ อ๋อนี่ไงน้ำ มันจะไหล ให้ดู น้ำนี่ไงมันจะลอย
ไปแล้ว เออไม่อันตราย
ไม่อันตรายไม่ต้องเบียด
อืม
ค่ะดีมากเลย
ครับในขณะนี้ที่ประชุมพร้อมนะครับ
<chuckles> ไอเดียดี
สำรวจ